ง่าย
รุ่นนี้นี่ไม่ต้องมีการชิมแล้วเนาะ
มาก จ้ะ สีสันจะเป็นแบบนี้
อืม
ข้าวที่เสร็จ กำลังดูไอ้นี่อยู่เนี่ย
แม่อยากกินไก่ผัดตะไคร้แล้วเนี่ย
น่าไปเร็ว
ฮะ
กำลัง จดไอ้นี่อยู่พริกแกงคั่วกลิ้งเสร็จหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำ
จดอะไร
คั่วกลิ้งได้เลยเนี่ย
โอ้โห ไปการไปงานใส่แว่นเลยนะ
น้ำพริกคั่วกลิ้งกับแกงไตปลากับน้ำพริกคั่วกลิ้งใช้อันเดียวกัน สูตรเดียวกันเลยแม่ดูแล้วเนี่ย
อ๋อ เหรอ
สูตรเดียวกันเลย ไป
ไก่ผัดตะไคร้สูตรคุณแม่สมรนะครับแม่
ครับ วันนี้เราจะทำไก่ผัดตะไคร้ ที่เครื่องปรุงที่สำคัญเราก็มีพริก ตะไคร้ พริกไทยดำกระเทียม ใบมะกรูด ผง ปรุงรส ไอ้ผงนัว แล้วก็ไก่นะคะ
อย่างแรกทำอะไรก่อนแม่
เดี๋ยวเราจะตำกระเทียมก่อน ไอ้ตำพริกไทยก่อนจ้ะ
ตำพริกไทยให้แหลกเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ตำพริกไทยให้แตกก่อน แล้วเราก็จะหั่นตะไคร้ใส่นะนี่นะตะไคร้ประมาณ2ต้น เราหั่นหยาบๆก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตำ
อ๋อ เมนูนี้นี่ เหมือนผมเคยกินแล้วนะ
เคย คราวนั้นที่
หอมนะ
คราวที่แล้วที่แม่ตำให้หนูกินไงทำให้หนูกินไง ที่หนูบอกอร่อยดีอ่ะ
สูตรพวกนี้นะครับแม่ก็ หาจากของใช้นี่นะครับที่มีในบ้านแล้วก็เอามาทำกินกันนะครับ
แล้วก็ตำให้มันพอแหลกๆแล้วก็เราค่อยใส่กระเทียมใส่พริก
อ๋อที่แบบ มันหอมตะไคร้ขึ้นจมูกเลยครับ
มันจะหอมตะไคร้กับ พริกไทยพริกไทยดำเรา เราก็จะใส่ กระเทียม
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมลงไป กระเด็นกระดอน ลืมเอาครกใหญ่มา
อืม
<laughs> เอาครกน้อยมามันยกง่ายดีแล้วเราก็ใส่พริก จินดาสด
อืม พริกนี่ก็
ต้องเน้นสีแดงเพราะว่าเวลาผัดออกมามันจะได้สีสวย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวถ้าจะให้เรามันนี่ไปเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงมันก็จะออกมาสีสวยถ้าไม่งั้นสีมันจะไม่สวย
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ อันนี้หนูไม่ค่อยกินเผ็ดกันแม่ก็เลยใส่แค่นี้พอ เนี่ย ก็จะตักประมาณนี้ จ้ะ
อืม
แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอา กระทะก่อน
นี่ถึงขนาดเอาเตาแก๊สมาข้างนอกกันเลยนะครับ
เตาแก๊สแล้ว เดี๋ยวเรารอกระทะร้อนก่อน
เอากระทะร้อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไป
ใส่น้ำมันหมูที่เราเจียวไว้ ใส่นิดเดียวพอแค่พอผัดพริกให้มันหอมๆ
อ๋อเดี๋ยว น้ำมันไก่อะไรมันจะออกมาอีกเนาะ
ใช่ใช่
นี่นะครับ
นะ
เราก็จะเอาเครื่อง ที่เราตำไว้นะครับ นี่ ได้ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกเพราะว่า น้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกที่เราตำไว้ แล้วเราก็คั่วให้หอม
ไม่ต้องให้ไหม้อะไรมากไปใช่ไหม
เออใช่ใช่ให้มันแค่ กลิ่นหอมขึ้นมา
รอบนี้นี่ใส่น้ำล้างครกอีกไหมแม่
ใส่จ้ะใส่นิดหน่อย
<laughs>
ของเด็ดอยู่ตรงน้ำล้างครกเนี่ยแหละของเด็ดอะ
อืม
เริ่มหอมแล้ว หอมพริกไทยหอมพริกหอมตะไคร้
โอ้ยเห็นตะแกรงนี้แล้วนึกถึงอันนั้นเลยแม่ย่างหมูอ่ะ
อืม
สักวันไหม
เอาไป หอมแล้ว
อันนี้ผัดพอหอมนะครับ
หอมแล้วนะจ๊ะเราเทไก่ของเราไป
ใส่ไก่ลงไป
วันนี้ไก่เราหั่นไว้แล้ว ก็ใส่ ผงนัวนิดหน่อย สักหน่อยเดียวพอนี่จ้ะ
ใส่พอเหมาะ
รสดีนิดหน่อย กะเอาไม่ต้องให้มันเยอะไป แล้วก็ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียวนิดหน่อย
เริ่มได้กลิ่นหอมเหมือนที่แม่ทำแล้ว
ซอสหอยนางรมนิดหน่อย
<laughs> อืม น้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวจะเค็ม เนี่ยอันนั้นถ้าเราไม่ไอ้นี่สีสันมันก็จะไม่น่ากินเห็นไหม
อืม
เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง
อ๋อ
ให้สีมันสวย
ใส่นิดหน่อยนะครับ
สีมันจะสวยขึ้นมาแล้วเห็นไหม
อืม อืมสีสวยขึ้นจริงๆด้วย
สีมันก็จะสวย แล้วเราก็จะใส่น้ำล้างครกนิดหน่อย
ใส่น้ำล้างครกอีกที
แล้วแต่คนชอบเพราะถ้าเกิดบางคนเขาก็ชอบแห้งๆนะเราก็แค่เราก็เอาแบบเอาน้ำขลุกขลิกนิดเดียวพอ ประมาณนี้พอ
อืม
สีสันมันก็จะสวย แล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็ชอบพริกแห้ง
อืม
มันก็จะหอมไปแบบหนึ่งอันนี้เราใช้พริกสด
อืมแต่หอมหอมขึ้นเยอะเลยอะ
ง่าย ง่ายมากค่ะ
แล้วก็จบด้วยใบมะกรูดใช่ไหมแม่
ใบมะกรูด อันนี้ไก่ก็สุกแล้วเพราะไก่สุกง่าย นี่เราก็โรยใบมะกรูดลงไป
เรียบร้อยครับ
น่ากิน
อือหือ
แค่นี้ก็
หอมอะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นการเสร็จสิ้น
รุ่น
ง่าย
รุ่นนี้นี่ไม่ต้องมีการชิมแล้วเนาะ
มาก จ้ะ
<laughs>
เอาละนะปิดแก๊สแล้วนะครับ
อืม
สีสันจะเป็นแบบนี้
โอ้โหสวยอะสวยน่ากินเลยอะ อืม
ไก่ตะไคร้ของเรา
นี่มาแล้วครับ
มาแล้วครับกับข้าวที่แสนอร่อย
อืม โอ้กินกับผักนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็มี แตงกวาโหน่าอร่อยครับคุณผู้ชม
มากินด้วยกัน ไอ้หนูไม่กินเหรอ
กินกินเดี๋ยวรอก่อน โอ้โห เนี่ยที่ว่าหอมตะไคร้มากๆนะครับเป็นตะไคร้ตำนะครับ ผมนึกว่าแม่ใช้ผงตะไคร้อะไรมากมายนะเนี่ย
ไม่ใส่ตะไคร้สดๆเดี๋ยวแม่จะชิมก่อนนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม
กินมือเลยนะวันเนี้ย
อ่า
ลูกทุ่ง อร่อยมากพอดีเป๊ะ
อืม
มาเร็วๆ
นี่ครับ
อร่อยมากเลย
กินกับผักอีกที
นะคะ ผักมีเยอะ
ผักหลังบ้านนะครับปลูกเอง
มากินด้วยกัน จะได้อร่อยอร่อย วันนี้เราอยากกินแบบบ้านๆมาจ้ามาจ้า ใครอยากอร่อยก็มานะจ๊ะ
นี่ผมว่า กินกับเนี่ยอร่อย
หนูกินเป็นมะหนูกินไม่เป็นหรอกมืออะ
ผม อ๋อผม
แม่จะนัน
ไม่เคยกินมือเลยนะ
แม่กินได้อร่อย บ้านนอก
อืม
กินกับผักพวกนี้อร่อย อร่อยมาก เป็นไงอร่อยมะรสชาติเข้มข้นเลยวันนี้
หอมเหมือนเดิม มือนิ่งมากดอกนี้เข้มข้นดีเนาะ
เข้มข้นมากอ่ะ
หอมตะไคร้
ตะไคร้กับพริกไทยดำเนาะ
อืมนะครับ
อร่อยมาก
อืมใช่ มันมีพริกไทยดำด้วย
ก็เลยหอม อร่อย
ดูเลยอร่อย
อร่อย อร่อยมาก
อืม ก็หอมแบบ ไม่ใช่แค่ตะไคร้นะแต่พริกไทยดำเนี่ยมันทำให้แบบเผ็ดร้อน
หอม หอมแล้วก็เผ็ดร้อนมากเลย
อืม
ถ้าเราทำตำน้ำพริกคั่วกลิ้งเขาก็ใส่นะ
พริกไทยดำนี่นะ
พริกไทยดำด้วยมันถึงได้เผ็ดร้อน
พรุ่งนี้ปู่ว่าปู่จะตำกบอ่ะ
เหรอพรุ่งนี้เหรอ
เห็นเขาว่างั้น
ตำกบให้ปู่ตำเลย
อร่อย
กินผักอร่อยเนี่ย
หอมตะไคร้แบบ เข้า
วันนี้รสชาติเข้มข้นมากเลย
อืม
แม่กินแบบบ้านนอกเลย
อืม
กินข้าวกับลูก ลูกกินช้อนกินมือไม่เป็น
เออ
กินมือแสนอร่อย
เข้มข้น
เป็นไงวันเนี้ยรสชาติเนาะแซ่บมาก
เป็นกับข้าวง่ายๆนะครับแต่ว่า
แซ่บ
แม่ทำถ้ากินทีไรก็ไม่ค่อยเบื่อครับ
อร่อยกันทุกวัน
อืม
ผัก ต้นหอมเรากำลังขึ้นเลย
อืม
แม่ปลูกไว้ ต้นหอมเราขึ้นกำลังงามเลยอ่ะ
ช่วงนี้ฝนตก
ใช่
แดดแรง รอบหน้าแม่ทำอะไรให้กินเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะทำ คั่วกลิ้งไก่สับ
หืม
คั่วกลิ้งไก่สับ
คั่วกลิ้งไก่สับ
ใช่
ปกตินี่มันจะเป็นหมูไม่ใช่เหรอ
หมูอันนี้จะเป็นไก่
แต่อันนี้จะเป็นไก่
ถ้าหมูแล้วมันก็จะแห้งเลยนะแล้วเราคั่วมันจะแข็งๆแต่ถ้าไก่นี้มันยังมี <coughs> นุ่มๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าแม่จะทำให้กิน รับรองได้อร่อย
กินกับอะไรเหมาะบ้างครับ
กินกับผักก็ได้กินกับแตงกวา กินกับผัก ผักเนี่ยแหละที่เรากินเนี่ยอร่อย เพราะว่ารสชาติมันจะเข้มข้น เราก็จะกินกับผัก
อืม
ก็มีแตงกวา มีต้นหอม ผักกาดขาวก็ละ
อืมผักกาดขาวก็เหมาะ
ผักกาดขาวอร่อย
แต่คั่วกลิ้งนี่ยังไม่เคยกินฝีมือแม่นะครับเดี๋ยวต้องลองติดตามว่าเป็นยังไง
พรุ่งนี้รับรองได้จัดไป รับรองได้จะติดใจ เข้มข้น
อืม แต่สูตร <coughs> ทำกับข้าวแบบง่ายๆของแม่ครับลอง เอาไปทำกันได้นะครับมันเป็นสูตรง่ายๆที่แบบผมว่ามันง่ายต่อชีวิตประจำวันแล้วก็
แล้วก็อร่อยด้วย
แล้วก็อร่อย
ไปทำตามกันได้เลยจ้ะง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้าน
ทุกครั้งที่ ให้แม่ทำกับข้าวคือแบบเร็วมาก
ตัวดำๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันชอบมาตอม อร่อยค่ะ แซ่บ
กับข้าวเหลือ
ข้าวหมดแล้ว
มีในกระทะอีกนะ มีในกระทะเดี๋ยวเอาให้ปู่กับตากิน
มีเลย ปู่กับตากิน กินผักให้หมด
จบอันนี้ที
<laughs> อร่อย เดี๋ยวนี้เราจะปิดท้ายกับ ไก่ เห็นไหมคะเนี่ยน่ากินมาก สีสัน ทำง่ายๆแสนอร่อย บ้านๆ
คำสุดท้าย
เราไม่ต้องไปซื้อเขากินของเราทำเองแสนจะอร่อยสะอาดด้วย นี่นะคะปิดท้าย อร่อย หอมใบมะกรูดด้วย
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมจ้า
ไปแล้วครับสวัสดีครับ